เชียร์ทั้งลูกๆและมาเชียร์ทั้งกรรมการนะครับวันนี้ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะทั้งในส่วนของนะคะคอมเมนต์คำแนะนำคำติชมของกรรมการที่ให้ไปค่ะนอกจากจะเป็นประโยชน์นะคะกับรุ่นการแข่งขันเองคุณยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับรุ่นน้องที่เป็นรุ่น junior รุ่น Pre-Teenage ได้อีกด้วย
นั่นเองครับ
นะคะพี่ๆเต้นแข็งแรงกันมากถ้าฉันเป็นรุ่นที่ขยับขึ้นฉันจะต้องเต้นแข็งแรงแบบพี่ให้ได้เป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะ
ครับผมและในวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรุ่น junior นะครับตามที่ครูสายลมได้นำเรียนไปนะครับรุ่น Pre-Teen Age และรุ่น Teen Age ในครั้งนี้และมาเดินทางมาจนถึงครับทีมสุดท้ายในวันนี้ครับจากพิมายวิทยาเช่นเดียวกันนะครับในวันนี้ครับมาในชื่อทีมคณะปทุมมามรกตครับวันนี้นะครับและในรอบนี้นะครับจะขออนุญาตได้เรียนเชิญคุณครูวชิระเกษตรเวทินครับครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนพิมายวิทยาได้ให้เกียรตินะครับให้กำลังใจนะครับเป็น
นะคะและ
commentator ให้กับคณะปทุมมามรกตในครั้งนี้ด้วยครับ
พร้อมหรือยังคะคนดูคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราจะไปดูลูกๆที่คอสตูมแน่นกันค่ะ
ครับผมนะครับคุณครูจ้องเลยครับจ้องเลยเป็นขึ้นเวทีแล้วนะฮะคณะกรรมการในชุดนี้นะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับและขอส่งกำลังใจให้กับคณะปทุมมามรกตจากพิมายวิทยาครั
นะคะ ปรบมือดังๆต้อนรับปทุมมามรกตค่ะ
บ
มาพบกับพวกเราครับ คณะสีเขียว ปทุมมามรกต ปทุมมามรกต พิมายวิทยา
Whip, whiplash, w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 hip, One look give 'em whiplash. Fancy. 이건 정말 foreign sexy. 진짜 한번 멋지 keep it classy. 따라하지만 또 하나부터 열까지 아닌 척하지. 시작되는 순간 끝나버린 판단 그려진 one time unforgettable. 찾아낸 the right life 사라지지 않아. 오늘 세계 one time unforgettable. One look give 'em whiplash. 이 모든 걸 Don't stop thinking. 우리한테 can't touch that. Dance mode countdown. Five, four, three, two, one.
ครับผมเสียงปรบมือให้กับคณะปทุมมามรกตครับจากโรงเรียนพิมานวิทยานะครับอ่ะ ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับคณะปทุมมามรกตลูกยังอยู่บนเวทีก่อนนะครับนะครับและ
ขอบคุณแบบจึ้งขอบคุณแบบปทุมมามรกตค่ะ
ครับสองรอบด้วยนะครับคุณสลมครับสองรอบเมื่อสักครู่นี้นะครับเอาละครับในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญคุณครูวชิระเกษมเมธินครับครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนพิมายวิทยาครับได้ให้เกียรติให้กำลังใจนะครับให้ข้อเสนอแนะนะครับให้ข้อคิดให้กับลูกๆในคณะปทุมมามรกตครับขอเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับลูกๆอ่าก่อนอื่นเลยนะขอชมชุดสวยมากนะครับมี มีความพร้อมเพรียงเป็นทีมเวิร์กที่ดีนะครับ เอ่อการเต้นพร้อมเพรียงสวยงามแปรแถวดีมีพลังงานที่ดีนะ แต่ก็จะมี ผิดพลาดบ้างนะไม่พร้อมเพรียงบ้างเล็กน้อยนะฉะนั้นสามารถปรับปรุงและพัฒนาต่อยอดได้ นะ ส่วน หลายๆคนที่ ยังไม่จบปีหน้ามีโอกาสพัฒนาได้อีกเยอะๆนะต้องซ้อมนะก่อนอื่นเราต้องซ้อมเยอะๆถ้าซ้อมเยอะเนี่ยมันจะพร้อมเพรียง นอกนั้นดีมากสุดยอดครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
สั้นๆกระชับได้ใจความค่ะชื่นชมในความสามารถของเด็กๆคณะปทุมมามรกตค่ะ มีความเป็นทีมนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะผูกโบสีประจำโรงเรียนเสื้อคลุมค่ะคุณครูสายลมถูกใจถุงน่องยาวค่ะถุงเท้ายาวมาก คิวเก็บตัวนางงามนะคะตอนนี้ค่ะนางงามกำลังเดินขึ้นบนเวทีค่ะ เข้มแข็งมาก ช่างภาพที่อยู่ด้านล่างสามารถนะคะบอกได้นะคะว่าตำแหน่งจุดมาร์คยืนของเด็กๆนะคะ เรียบร้อยหรือยังอ่ะคุณครูขอฝั่งนี้ขยับอีกนิดนึงโอเคนิดนิดเดียวค่ะลูกนิดเดียว
โอเค
โอเคพอค่ะ
ครับ
อ่า
โอเคครับอ่าและนี่คือสามทีมนะครับสามทีมที่อยู่ในช่วงสุดท้ายนี้นะครับซึ่งรายชื่อทีมนะครับที่พิธีกรทั้งสองท่านจะประกาศต่อจากนี้ไปนะครับเป็นทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับและนะครับเมื่อเราประกาศรางวัลที่ รองชนะเลิศอันดับสองเสร็จแล้วนะครับจะเป็นการประกาศรางวัล
ก็จะประกาศ ที่หนึ่งเลยนะคะเท่ากับว่ารายชื่อที่ไม่ได้ยินเสียงก็จะเป็นที่สองโดยอัตโนมัติ
ครับ ครับ
พร้อมหรือยังคะ
ครับผมและในโอกาสนี้ครับด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับขอขอเรียนเชิญท่านชุมพรพืชพันธ์ครับหัวหน้าบริหารงานปกครองอำเภอพิมายครับได้ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลนะครับ
ขอกราบเรียนเชิญท่านด้วย ความเคารพนะคะ
ขอเรียนเชิญท่านครับ
ท่านชุมพรพืชพันธ์ค่ะ หัวหน้าบริหารงานปกครองอำเภอพิมายปรบมือแรงๆต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ครับผมนะครับขอขอบพระคุณครับและชื่อทีมที่พิธีกรจะประกาศต่อจากนี้นะครับเป็นทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองขอแสดงความยินดีกับ
To be number one Teen Dancer Style Champion สองพันยี่สิบห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง แสดงความยินดีกับ เอ็ม พี ดี Dancer Style ค่ะ
พี เอ็ม ดี นะใจจากโรงเรียนพิมายดำรงวิทยาคมครับ
ครั้งที่สามค่ะ
ครับผม ขอ ทั้งทีมเลยลูกทั้งทีมเลยครับอ่าทั้งทีมเลยนะครับ ครับที่อยู่ตรงหน้าของทุกท่านนี้นะครับคือ พี เอ็ม ดี นะครับแดนเซอร์ไซจากโรงเรียนพิมายดำรงวิทยาคมนะครับได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับในการแข่งขันนะครับ To be number one Dancer Style นะครับอำเภอพิมายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเนื่องในกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับต้องขอแสดงความยินดีและขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับพิมายดำรงวิทยาคมต่อไปนะครับน้องๆเก่งมากๆทีเดียวครับครูสายลมครับ
ยิ้มสวยๆค่ะ เป็นภาพแห่งเกียรติยศนะคะ เด็กๆซุ่มซ้อมกันมานานวันนี้ประจักษ์ผลแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ตอนท้ายนะคะ ไม่ต้องมีความกังวลใดๆทั้งสิ้นค่ะ แน่นอนว่าทุกทีมจะยิ้มออกแน่นอนค่ะ
ครับผมเรียนเชิญครับที่เราที่บริเวณด้านข้างตรงนี้อ่ะรอรอเพื่อนๆก่อนนะครับและต่อจากนี้ไปครับขอเรียนเชิญตัวแทนนะครับหนึ่งคนจากคณะปทุมมามรกตและจากคณะสุพรรณิกาครับบริเวณด้านหน้านะครับ
สุพรรณิกาค่ะ ตัวแทนด้านหน้าค่ะทีมละหนึ่งคนค่ะมายืนเคียงข้างนะคะ
หนึ่งคน อ่าหนึ่งคนลงนะครับหนึ่งคน <laughs> หนึ่งคนนะครับ ครับผมนะครับ สุพรรณิกาครับสีไหนครับสุพรรณิกาครับสุพรรณิกาสีเหลืองนะครับสีเหลืองและปทุมมามรกตฝั่งนี้นะครับโอเคนะครับและนะครับชื่อที่พิธีกรจะประกาศต่อจากนี้ไปครับเป็นทีมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศครับการแข่งขัน
To be number one Teen Dancer Champion
Three Number One Teen Dance Style Championship สองพันยี่สิบห้า ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว รางวัลชนะเลิศ ของ To be number one ปีนี้ อำเภอพิมาย
ขอแสดงความยินดีกับทีม
คณะปทุมมามรกตค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่น่าประทับใจ เก่งมากค่ะลูก และในขณะเดียวกันค่ะแสดงความยินดีค่ะ กับนะคะทีมคณะสุพรรณิกาโรงเรียนพิมายวิทยาคว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้ที่สองค่ะ
ที่สองครับ
เก่งมากเก่งมาก
ครับผมนะครับและนี่คือที่หนึ่งที่สองและที่สามนะครับของรุ่นอายุ Teenage ครับในการแข่งขัน To Be Number One Teen Dancercise Championship สองพันยี่สิบห้าครับเนื่องในกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลกของอำเภอพิมายประจำปีนี้ครับและในโอกาสนี้ครับด้านบนเวทีแห่งนี้และนี่คือที่หนึ่งที่สองและที่สามนะครับอ่ะขยับด้านหน้าลูก
ขอเชิญที่สองค่ะคณะสุพรรณิกาด้านหน้าเลยค่ะลูกมา
ที่สองครับคณะสวัสดิกาครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
โอเคนะครับ
แสดงสัญลักษณ์ค่ะเป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งยาเสพติดค่ะ
มือขวาลูกมือขวานะครับ
มือขวานะคะเด็กๆยิ้มค่ะลูก
คนทั่วไปเข้าใจ อยากเป็นใครคนนั้นที่มีความฝัน